เออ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 ทุกคนดูน่าเอ็นดูโอ้รักกันอย่างนั้นเหรอลูกเหรอ
จ้าจ้า
ยายจ๋าเอออันนี้ยายเหมือนกันเหรอ
อืม
ไหนอ่ะอ่ะอ่ะหยิบเลยหยิบมาจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
เจอไหม จุ๊บยายแอดก่อน
เออเออ
โอ้ยมันใจง่ายนะเนี่
เอาอย่างนั้นเหรออย่างนั้นคือหอมเหรอ
เออ
ยไอ้หนู
เห็นอะไร
น่ารักจังเลย
อ่ะทุพระก่อนทุพระก่อนทุพระทุพระโอ้ทุพระก่อนไหว้พระก่อนไหนไหว้พระ
ไหนทุพะอ่ะทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน
เห็นพระไงเห็นพระไง
ทุพระ
อ่ะทุพะก่อนนี่นี่ทุพะนี่
ทุพระยังไงทุพระทุพระทุพระ
ทุพะก่อนอ่ะทุพะทุพะครับก่อน
ค่ะ
ครับ โอ้
เออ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 
เออ
เขากอดสูงเขากอดสูงเหลือเกินกอดคอ
เชิญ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 
เออ
ไม่ถึง
ไปจุ๊บไปจุ๊บจุ๊บพระจุ๊บ
เออเขาไม่กอดคอไม่ถึง
เออ
ไปจุ๊บทิ้งไปจุ๊บทิ้ง
เออเออเออ
อาจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เอ
โอ้
อน่ารักน่ารักน่ารัก
ย
เก่งมากเลย
เก่งมากเลย
อ้า
เก่งมาก
เป็นเด็กที่
ว
เลย
เก่งมากเลย
รักกันรักกันอะรักกันรักกันรักกัน
เอออ้าว
เย
ซ้อมเลี้ยงลูก
ใช้
้
เก่งเวอร์หัดเลี้ยงลูกเก่งเวอร์
ง่ายเว้ย
เออ
อ่ะ รักกันรักกันเอาไป
อะรักกันรักกัน
เออเออเออทำไมไม่เห็นรักนาเลยอ่ะ
เอาไปรักไปรักยายแอดไปรักยายแอดไหนยายแอด
มารักยายก่อนรักยายก่อน มานี่
เออ
อ้าวตายแล้ว เสร็จแล้วทีนี้ เสร็จแล้ว
อะรักยายรักยาย
ไหนยายไหนยายแอดไหนยาย
รักยาย
ไหน
ยาย
รักยาย
ยายนี่ยายมารักยายก่อนมานี่
ไหนยายแอดนี่ นี่มองมองทางนี้
มารักยายก่อนโอ
อะรักยาย้
เออ
ยรักยายก่อนครับ
มองแต่ทางก่อนแล้วเอา
อันไหนรักลุงรักลุง
อืม
อ่ะ ลุงไหนไม่มีลุงที่นี่ค่ะ
น้าน้า
เอารักนะรักนะรักนะ
หรือจะโดนว่าลุงอะไร หมุนละ โดนปั่นจนหมุนละ
อ่ะรักตารักตาเอาไม่ใช่
เออหอมนี่เอาหอม
นุ่นรักตารักตา เออ
หรือจะโดน แล้วมีไฟด้วยเอะอันเอ
เอ้ ยน่ารักอ่ะ
เอ้ยรู้เรื่องหมดทุกอย่างเอาไฟกับน้าบ้างมาไฟกัน
ไป
นี่ไฟเอาไฟก่อน
เออ
ไม่คันหูจะมาเอาแต่ที่เกาหูให้
เออละละทำแล้วเธอ
อ๋ออ๋ออ๋อไหนไฟก่อน
อ่ะดูอ่ะ
โอเค เอออ๋อไฟแบบนี้เออ
เออ
นี่ไงเออเก่งเว้ย
เออเอ้ยหลานเก่งว่ะ